แบบจุดของซัลฟิวริกนี่เขียนยากเนาะ มันไอ้งงตรงตัวเหลือใช่ไหมครับ นับบ่อยๆแล้วจะคล่องครับ พยายามอย่าลอกนะพยายามนับดูแล้วนับเองก่อนเราดูว่าตรงที่พี่เขียนไหม ไอ้ตรงแบบจุดเนี่ยคือปัญหาแล้วข้อสอบก็จะบังคับนะข้อสอบเตรียมนั้นจะเป็นตารางมาครับออกมาเป็นตารางสองซีก ซีกซ้ายให้เขียนสูตรแบบจุด ซีกขวาให้เขียนสูตรแบบเส้นอะไรอย่างเงี้ยของคนละโมเลกุลกันนะ พี่เห็นข้อสอบปีที่แล้วเด็กถ่ายรูปมาให้ดูแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่ให้เอาข้อสอบมาดูแล้วนะเขารู้ว่าพวกเธอจะถ่ายรูปมาให้ คนอื่นดูเขาก็เลยไม่ให้ดูแล้วปีที่แล้วเป็นปีสุดท้าย คือตรวจเสร็จปุ๊บเอามาแจกคืนให้ดูว่าผิดเพราะอะไรอ่ะ ไม่มีใช่ไหมเธอไม่มีมะ ไม่มีแจกคืนใช่ไหมนโยบายใหม่แล้วมั้งทุกปีจะแจกคืนมาให้ดูครับ แล้วเด็กก็จะเอา iPhone มา แล้วก็ส่งเมลมาให้พี่ พี่ก็ตกแต่ง Photoshop ทำให้มันสว่างทำให้มันชัดพี่ก็ ปริ้นออกมาให้เด็กทำปีต่อมา พอเป็นอย่างนี้ปั๊บ อาจารย์ วิชาอื่นด้วยนะเลขก็โดนอะไรโดนฟิสิกส์เนี่ยอาจารย์กลุ่มอาจารย์หมวดฟิสิกส์จะขี้เกียจออกข้อสอบจะข้อสอบเก่าๆข้อสอบก็ค่อนข้างเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมเคมีจะออกใหม่ทุกปีหมวดเคมีจะฟิต เลขก็จะยากเด็กก็จะถ่ายรูปนะ เขาก็เลยไม่ให้ดูแล้ว จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะให้เด็กดูอ่ะเขาจะได้ว่าผิดตรงไหนไงเนาะมีผลดีแต่ว่า <laughs> ก็มีผลเสีย เขาก็เลยไม่ให้ดูแล้ว อ่ะต่อมา เสร็จยัง H3PO4 ก็ดึง H ตัวติด O 3ตัวเลยปั๊บ นะแบบเส้นก็ไปแปลงเป็นจุดเอง HClO4 ก็ ดึง H มาติด O ตัวหนึ่งปั๊บ อันนี้จะยอมเกินเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไร รู้ไหม เหตุผลใครตอบได้บ้างครับทำไมมันยอมเกินครับ คลอรีนจะเกินมันไม่โคนะทั้งที่ O อยู่ข้างๆแต่ไม่โคให้เพราะอะไร เวลากลายเป็นไอออนนะครับ H มันหลุดไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรครับ O ลบขีดอย่างนี้ถูกไหม อย่างนี้นะจะดูนะ ถ้า ไอตัวนี้กระโดดเข้ามา แล้วตัวนี้กระโดดออก ก็จะกลายเป็นอะไรครับ อย่างนี้ถูกไหม แล้วถ้าตรงนี้กระโดดเข้ามา อันนี้กระโดดออกเดาที่กลายเป็นอะไรครับ กระโดดออกฝั่งไหนก็เป็นลบฝั่งนั้นถูกไหม แล้วถ้าตรงนี้กระโดดเข้ามาตรงนี้กระโดดออก เห็นยัง อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับแล้วอันนี้กระโดดเข้ามาอันนี้กระโดดออกกลับมาเป็นตัวเดิมเห็นว่าวนกันสี่ลูกเขาเรียกว่าภาวะเรอะไรครับ resonance ของ เปอร์คลอเรตถามว่าถ้าเธอฟังดีๆนะ ถ้าสมมติว่าพี่บอกสมมติเส้นเนี้ย ให้เป็นโค เส้นนี้คู่ มีคู่สองเส้นมีโคเส้นหนึ่งนะ ถามว่าเวลามันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมันจะกระโดดได้แค่ตรงเนี้ยได้แค่สามขาขานี้จะกระโดดด้วยไม่ได้ถูกไหม เพราะไม่มีปัญหาคู่กระโดดไม่ขึ้น มันก็จะ สมมติตรงนี้เป็นโคนะครับมันก็จะ กระโดดได้แค่บริเวณตรงนี้ถูกไหม ก็คือไม่เสถียรทั้งโมเลกุลถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นคู่หมดก็อย่างที่เห็นเนี่ยกระโดดไปกระโดดมา มันก็จะประจุเท่าเทียมกันทั้งโมเลกุลถูกไหมกลุ่มหมอกอิเล็กไม่ใช่ประจุกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนจะเท่าเทียมทั้งโมเลกุลมันก็เลยยอมเกินไงอันนี้คล้ายๆซัลฟูริกไหมครับคล้ายๆซัลเฟตเมื่อกี้เนาะแต่ตัวนี้ก็จดไป มีข้อสอบเคยออกด้วยตัวเนี้ย ให้เขียน resonance ของเปอร์คลอเรตไอออน ClO4 ลบ เด็กเขียนแค่2อันคือกระโดดเข้ากระโดดออกโดดเข้าโดดออก มันมี4ขาเธอต้องเขียน4อันนะอย่างเงี้ย วนในวงกลม หรือขี้เกียจเขียนเป็นวงกลมเธอต้องเขียน4อันเรียงกันสมมติอันนี้1อัน2อันนี้3อันนี้4ใช่ป่ะแล้วเธอทำลูกศรนี้นะลูกศร2ทางนี้นะ เดี๋ยวพี่เขียน A B C D แล้วก็อันนี้ A นะอันนี้ B อันนี้ C อันนี้ D นะ เธอก็มาเรียงอย่างนี้ใช่เขียนเนี่ยลอกมาใหม่แล้วเธอก็ลูกศรโยงมาอย่างนี้ ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันดูไม่สวยแต่ถ้าเขียนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยเธอแค่ยังไงครับก็แค่ใส่ลูกศร เงี้ย แต่เขียนให้มันห่างกันหน่อยนะพี่เขียนชิดกันแล้วมันดูสับสนนะ เนี่ย มันก็วนเป็นวัฏจักรของมันอย่างเงี้ยครับเปอร์คลอเรตไอออนก็จะเสถียร โอเคเนาะก็ฝากไปทบทวนแล้วกันวันนี้เราจะจบ